สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากสกรอำเภอละหานทรายค่ะ วันนี้พวกเราได้รับภารกิจมาพิชิตการทำบอร์ดเกมในหัวข้อ มหัศจรรย์ธรณีสู่วิถีเมืองสามมรดกโลกค่ะ ที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดการประกวดการทำบอร์ดเกม เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดอย่างสร้างสรรค์ผ่านการออกแบบบอร์ดเกมค่ะ
โดยที่พวกเราได้ไปศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อดังกล่าวนี้ จึงทำให้พวกเราได้รู้ว่ายูเนสโกมีมติรับรองให้โคราช จีโอพาร์คเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งที่สองของประเทศไทย เป็นเมืองที่สี่ของโลกต่อจากอิตาลี เกาหลีใต้และจีน มีดินแดนแห่งสามมงกุฎยูเนสโกในจังหวัดเดียวกัน
เปิดประตูธรณีสู่วิถีท่องเที่ยว at นครราชสีมา ที่จะทำให้ผู้เล่นเกมทุกคนได้รู้จักสถานที่ท่องเที่ยว ที่สวยงามน่าศึกษาและน่าค้นหา
หลังจากที่เราได้รู้ที่มาที่ไปของเกมนี้แล้วนะคะลำดับต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการเล่นเกมกันค่ะ
เกมนี้มีชื่อว่า
เปิดประตูธรณีสู่วิถีท่องเที่ยว at นครราชสีมา
แอน
ค่ะเกมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป เล่นเป็นทีมตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการเล่นเกมนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้ข้อมูลการท่องเที่ยว ทางธรณีวิทยาของจังหวัดนครราชสีมา เพื่อฝึกทักษะการสังเกตและความจำให้กับผู้เล่น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มของผู้เล่นเกมและฝึกการวางแผนในการเล่นเกมค่ะ
ค่ะในส่วนของวิธีการเล่นเกมนี้นะคะ หนึ่ง แบ่งผู้เล่นออกเป็นทีมทีมละสองคนขึ้นไปค่ะ สอง นำอุปกรณ์การเล่นเกมให้กับทีมผู้เล่น สาม ผู้นำเกมสุ่มหยิบการ์ดภาพขึ้นมาเพื่อบรรยายสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ สี่ ผู้เล่นฟังคำบรรยายสถานที่ท่องเที่ยวที่สุ่มหยิบขึ้นมา แล้วผู้เล่นวางหมุดลงในหมายเลขในกระดานเกม พร้อมบันทึกคำตอบลงในกระดาษคำตอบให้ถูกต้องกำหนดเวลาในการค้นหาคำตอบในใบความรู้ พร้อมปักหมุดเขียนคำตอบในเวลา ยี่สิบ วินาที ห้า เฉลยคำตอบทันทีหลังตอบคำถามและปักหมุดในข้อนั้นๆแล้วเสร็จ หก หลังจากนั้นสุ่มหยิบการ์ดภาพขึ้นมาเล่นจนครบ ยี่สิบเก้า ใบ เจ็ด เมื่อเล่นเกมเสร็จแล้วให้ผู้เล่นเกมนำเกมเก็บเข้าให้เรียบร้อย กติกาและเกณฑ์การตัดสินนะคะ คะแนนแบ่งออกเป็นข้อละสองคะแนนนะคะ จะมีทั้งหมด ห้าสิบแปด คะแนน โดยแบ่งได้ดังนี้นะคะ คะแนนจากการตอบคำถามถูกหนึ่งคะแนนค่ะ และคะแนนจากการปักหมุดลงกระดานถูกต้องอีกหนึ่งคะแนนค่ะ ทีมผู้เล่นที่จับคู่การ์ดภาพกับหมายเลขได้ถูกต้องมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะค่ะ
อุปกรณ์การเล่นเกม กระดานบอร์ดเกม เปิดประตูธรณีสู่วิถีท่องเที่ยว at นครราชสีมา การ์ดภาพจำนวน ยี่สิบเก้า ใบ หมุดปากกระดาษห้าสีใบความรู้ นาฬิกาจับเวลา ปากกาดินสอ กระดิ่งหรือระฆัง
และนี่ก็คือบอร์ดเกมที่พวกเราได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เล่นเกมและร่วมสนุก พร้อมกับเรียนรู้เส้นทางมหัศจรรย์สู่วิถีเมืองสามมรดกโลก และอย่าลืม
และอย่าลืม
และอย่าลืม ไปเปิดประตูธรณีสู่วิถีท่องเที่ยว at นครราชสีมา สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันนะคะ